ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งเริ่มมีการปรับตัวขึ้นในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็คือปรับขึ้นมาประมาณ 20 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ทำให้ทั้งสัปดาห์เนี่ยปรับตัวขึ้นมาประมาณ 40 เหรียญได้นะคะสาเหตุหลักเลยเนี่ยก็มีข่าวออกมานะคะว่าทางกรีซเองได้มีการออกมาให้ข่าวว่ากลุ่มผู้ให้กู้ต่างประเทศเนี่ยค่ะก็คือล่าสุดจะใกล้มีการบรรลุข้อตกลงในเรื่องของเงินกู้กฎหมายของกรีซเองนะคะซึ่งน่าจะเป็นข่าวดีที่ออกมาดังนั้นเลยทำให้ค่าเงินยูโรมีการปรับตัวขึ้นราคาทองคำเองก็ได้รับกระแสนี้มีการปรับตัวขึ้นก่อนหน้าด้วยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอยากจะให้ติดตามผลการประชุมที่จะมีในวันนี้นะคะซึ่งจะมีการประชุมของทางฝั่งยูโรกรุ๊ปทั้งวันเองซึ่งก็ยังเน้นน้ำหนักไปในเรื่องของการที่กรีซจะให้เงินช่วยเหลือนะคะ ส่วนในวันข่าวอื่นที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะก็วันพุธเองจะมีการแถลงการของเฟดแล้วก็วันพฤหัสจะมีตัวเลขประมาณการ GDP ไตรมาส 3 นะคะแต่ตัวหลักเนี่ยก็เป็นการประชุมของกรีซในวันนี้โดยที่แนวรับแนวต้านกรอบในสัปดาห์นี้นะคะอยู่ที่
ครับ
1,720 จนถึงจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นะคะอยู่ที่ 1,790 เหรียญซึ่งถ้าเป็นเงินบาทในสัปดาห์นี้เรามองกรอบอยู่ที่ 25,000 จนถึง 26,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดปัญหาหนี้สินในยุโรปโดยเฉพาะที่กรีซนี่ดูเหมือนหลายๆประเทศจะช่วยน้อยลงโดยเฉพาะเยอรมันนี่จะส่งผลอย่างยิ่งกับราคาทองคำเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณมนต์ครับนั่นเป็นภาพรวมของราคาทองคำนะครับทีนี้ก็ต้องติดตามว่าเรื่องของบรรยากาศการเมืองเนี่ยส่งผลอย่างยิ่งกับทุกประเด็นเศรษฐ